記憶は流れ星を待ってる望み通りに。
MC ไม่ได้ buff true damage เนี่ยฮะ ถ้ากด buff ให้โรบินนะ <laughs> ทำไมโรบินขยับได้อยู่อ๋อคนอื่นก็ขยับเหมือนกัน แค่ว่าดูเป็นเหมือนภาพนิ่งใช่ไหม แต่โรบินขยับเยอะเป็นพิเศษ
共に愛の愛で憎しみを断ちましょう。
1,900ไม่ถึงเดี๋ยวนะ คือตัวคูณเท่าไหร่ล่ะครับแป๊บนึงนะ60%ของพลังชีวิตสูงสุด พวกตัวละครสายสเกลเลือดไม่ดีนี่นะทุกคน ผมลืมไป ผมไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะครับ แต่หมายถึงว่าเพราะว่าเรา attack เยอะมาก เราใช้ไม่คุ้มอ่ะ ผมรู้แล้ว ถ้าผมกดสเกล attack มาจริงๆ คือชนะไปนานแล้วนะ
愛で憎し
ใช่ Ultimate ทำ damage 300%และ attack 10,000
不朽不滅をもって発光をかける。
เนี่ยจริงๆมันถึง 2,000 ล้านนานแล้วครับ <laughs> แต่ว่ามัวแต่ไป scale attack อะไรก็ไม่รู้ โอเคโอเคโอเค ได้มาแล้ว เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติวีรชนพันหน้าในโปรโตคอลที่ 7 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกคนเห็นการคำนวณแบบรอบของสัปดาห์นี้หรือยังครับของอย่างดี นี่คือการคำนวณแบบรอบที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ มายากลอะไรสักอย่างนะครับ ผมอ่านมาแล้วก็ลืมไปละ แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราได้นะครับก็คือวัตถุหายากที่เราเคยเล่นกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Window of Fortune ซึ่งเอางี้ออกชั่วคราวก่อนนะครับการคำนวณรอบของสัปดาห์นี้นะครับมีชื่อว่าทักษะแห่งมายากลนะครับเราจะได้เป็นต้นสายปลายเหตุพร้อมกับWindow of Fortune Window of Fortune เนี่ยคือเวลาลงห้องอีเวนต์รางวัลแล้วก็เผชิญจะได้รับวัตถุหายาก 1 ชิ้นนะครับซึ่งเป็นการเลือกรับมี 3 ชิ้นให้เลือกเลือก 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นมีโอกาสออกวัตถุหายากเร้นลับนะครับผมกำลังพูดถึง Rubert Empire Jellyfish on the Staircase ทุกอย่างนะครับที่มันจะทำให้เราทำ damage ถึง 2,000 ล้านได้ มีโอกาส drop แล้วก็จะสูญเสียวัตถุหายาก 1 ชิ้นนะครับโดยมี 3 ชิ้นให้เลือกเลือก 1 ชิ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถคัดสรรวัตถุหายากที่ดีกับเราและไม่ดีกับเราได้นั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็คาดหวังถึงการที่ว่าเราก็จะเลือกเฉพาะวัตถุหายากที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับวัตถุหายากชิ้นอื่นๆนะครับเราก็จะมี Jellyfish on the Staircase มี Gold Coin Coin มี Silver Coin มี Typical มี Space Time Prism นะครับทุกอย่างที่มันจะทำให้เราทำ damage ถึง 2,000 ล้านได้ โดยเฉพาะ Robe of Beauty บวกโบนัส damage ตามเงินที่มี Cavity System Model บวก Crit Damage ตามเงินที่ใช้ไปนะครับแล้วสุดท้ายก็คือตุ้ม 2,000 ล้าน 2,000 ล้านเองเหรอ <laughs> เล่นสงครามเงินตาเยอะๆ แล้วหลอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ นั่นแหละความเจ๋งของ Window of Fortune และหนึ่งในท่าที่ทำง่ายมากๆนะครับ ก็คือการประกอบ Rubert Empire ฮะ ซึ่ง Piston Lever แล้วก็ Cogwheel มีโอกาส drop จากเจ้าตัวนั้นแหละนะครับ แล้วไม่ว่าจะ drop ชิ้นไหนมาก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็จะหาเจอง่ายขึ้น ซึ่งปรากฏว่าเมื่อกี้ผมใช้วิธีการที่รีนะครับเข้าแล้วก็ออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายผมได้ Genius Society Dangerous Gossip มานะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราสตาร์ทคือพอโลหิตทองของนักศึกษาเราจะสามารถเลือกวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้ก่อน 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมได้ Genius Society Dangerous Gossip มาก็ ไม่สามารถรับเงินได้ แต่ว่าจะได้เป็นวัตถุหายากแทนนะครับ ปรากฏว่าเมื่อกี้ผมก็ได้วัตถุหายากมาเยอะแยะเลย <laughs> ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมาต่อกัน คืออีก 12 วันนะครับวีรชนพันหน้าจะอัปเดตแล้ว ซึ่งก็คาดหวังว่าจะมีพวก <laughs> อันใหม่ๆแล้วกันนะ <laughs> สมการใหม่ๆแล้วกันนะเพราะว่าเท่าที่เข้าใจก็คือรอบที่แล้วที่อัปเดตขึ้นมาไม่มีอะไรเลย นอกจากอีเวนต์ใหม่ที่มีชื่อว่า Cyrene ซึ่งก็เก่งแหละ แต่มันอัปเดตมาแค่นั้นนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไปเร่งทำสงครามเงินตราอยู่หรือเปล่านะครับ ก็โอเค รอบนี้แหละใน 12 วันนะครับ น่าจะได้อะไรสนุกสนุกมาเล่นแล้วละทีนี้ก็จะโฟกัสทิ้งไว้ที่วัตถุยากที่ไม่ดีก่อนครับ อย่างเช่น temporary steak ก่อนที่มันจะระเบิดใส่หน้าเราเรือบินสายไหมนะครับ กดไปเลยฮะ ไม่ต้องกังวลแม้แต่น้อย ชิลมาก วัตถุยาก 2 ชิ้นนะครับ โอ้ jellyfish ก็ดี ถ้าได้เงินต้นเกมมา แต่มันเสียพรใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้พรเรานิดเดียวเองอะถึงเงินสตาร์ทจะแบบพันกว่า แต่สมมุติถัดไปผมเจอ cogwheel มันก็เจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาตัวคูณเงินก่อนดีกว่า แล้วก็ Sparkling Color ครับ เพราะว่าเราไม่ได้แคร์เรื่องวัตถุยากที่ไม่ดีอยู่แล้ว เราสามารถคัดสรรได้ด้วย Window of Fortune นั่นแหละครับ แล้วก็ต่อมาครับพรได้บังคับว่ามา โอ้โห safe สุดๆฮะ แล้วก็สมการ 2 ดาว ผมกดไปที่สุกสกาว ยายายา good แล้วก็จังหวะต่อมานะครับ คือการไปห้องอีเวนต์ต่อ <laughs> โอ้ นี่ไง พูดถึง Robert Empire Cogwheel มาก็มาทันทีนะครับ แล้วก็นี่เราสามารถทิ้งวัตถุยากที่ไม่ดีได้ แบบนี้แหละฮะ ชีวิตโลหะเอาเงินอย่างเดียวก็พอ เอ๊ะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้เงินมาก สักหน่อยละกัน เสีย100 Cosmic Fragment นะครับ ได้พร 2 อัน ซึ่งผมก็กดไปที่ทำลายล้าง โอ้ แล้วได้พรตรงสมการด้วยนะ เพราะฉะนั้นนกอมตะอาบสุริยันสุกสกาวได้แล้วได้แล้ว แล้วก็ห้องอีเวนต์ต่อเลยครับ <gasps> Piston บ้าไปแล้ว ตึงมากครับ นี่ Sky High Model 2 โอเค ผมเหลือ Sky High Model น่าจะแค่ตัวละครลำดับที่ 4ไหมฮะ กระจกแจ้งประจักษ์นะครับ ไปเลย จุดเทียนเล่มแรก แล้วก็พร 3 อันกับช้อปปิ้งทางโทรทัศน์ผมกดไปที่วัตถุยากได้ใช่ไหม101นี่นี่นี่ เอาวัตถุยากอีกครับลดราคาคิวดับบัตเตอร์ฟลายหลังจากนี้นะครับ นอกจากทิ้งวัตถุยากจาก Windows Fortune เราก็จะมี piston ที่คอยสุ่มทิ้งวัตถุยากให้อีกชิ้นหนึ่งด้วย ตราบใดที่มันไม่โดนชิ้นสำคัญผมก็ยัง happy อยู่นั่นแหละครับ <gasps> เดี๋ยวนะ ทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ทุกคนผมยังอยู่มิติระดับหนึ่งอยู่เลย Oh my god Different Machine นะครับ แล้วก็นี่ไง ชิ้นนี้ใช้ไปแล้วก็เอาเลย โอ้โห ตึงมาก ธนาคารกาลเวลาหนึ่งนะครับ โอ้ น่าเสียดาย ผมเพิ่งเล่นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้กาชามาก่อนนะครับ วัตถุหายากที่เสียแต้มเทคนิคเพิ่มก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นอยู่แล้ว ชิลครับ สุ่มได้ทั้ง3รอบ เอาเลย อันนี้ beacon เสริมพลังพร แล้วก็ Trotter ใช่ไหมครับ Trotter โอเค ธนาคารกาลเวลา รหัสยืนยันตัวตนครับ โอเค195 แล้วก็ไปต่อห้องบอส โอ้ แล้วซ่อม Genius Society Dangerous Gossip ให้ผมซะด้วย คือดีชะมัดนกอมตะอาบสุริยันเรามีสุกสกาวแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้ชอบมาก <laughs> เอางี้ผมว่าผมใช้ทีม cast Cyrene ดีกว่า ซึ่งก็กดเทคนิค cast นะครับ แล้วก็ปาดไปเลย โอเค ที่เหลือก็แค่รอเวลานะครับ cast นี่คือ damage จัดจ้านมาก
守れ。おやすげ。君を立ちましょ答えよ。授けます。
ว้าวจบอย่างเร็วมากครับโค้ช <laughs> พอได้เงินมาก็กลายเป็นวัตถุยากต่อนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะโฟกัสไปที่สมการอะไรก็ตามแล้วที่มันจะไม่ทำ damage ใช่ อย่างเช่นอันนี้ ฮ่าฮ่าจัดมาเลยครับ แล้วก็ไม่เอา dot ไม่เอาพึมพำ say no to พึมพำครับ ฮ่าฮ่าอะไรก็ได้ ขอเท่ๆอันหนึ่ง น่าจะเป็น Automate Experience นะครับ เท่ดีชอบ แล้วก็ในเมื่อเรามีสุดเจ๋งอย่าง Revert Empire แล้วนะ เพราะฉะนั้นลงร้านค้าไปกวาดของกันดีกว่าฮะ <laughs> ตัวตนที่ชัดเจนนะครับ ทุกเงินที่ได้รับจากอนักษาจะกลายเป็น Final Damage โอ้ Laurel Crown นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งทุบกล่องขอดูร้านค้าก่อน Space Time Prism ตะลุยนะครับ โอเค กวาดกวาดโลด เขียนทับหลงไหลได้หมดยกเว้น dot นี่ เผ่าแห่งเตา แล้วก็ขุมช่างตัดเสื้อไม่เอา เสือติดปีกไม่เอา ผู้รักษาคำสาบานได้ครับ เท่ชะมัด แล้วก็ซื้อครับซื้อให้หมด โอกาสเจอห้องสู้ปกติเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปต่อกันที่ห้องอีเวนต์ Shatterbone Blade แล้วก็ทิ้งทั้งลอเดียนยังใช้ได้ครับ รหัสประหลาดทิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็สุ่มเจอ สุ่มมาเรื่อยๆเลยครับ วัตถุยากจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น วัตถุยากที่ไม่ดี ฮะศัตรูเร่ง action แค่นั้นนะ เจอห้องตะลุยครับ ตะลุยวัตถุยากได้ไหมล่ะ ขอเลยขอเลย วัตถุยากที่ไม่ดี Omniscient Capsule happy ครับ เสียเงิน 4%ไม่เอานี้สิ โอ้ ได้รับเงินลดลง ไม่ชอบเลยวัตถุยากไม่ดี <laughs> เอ้ย ตะลุย วัตถุยาก วัตถุยาก ได้โปรดเถอะ ขอทริบบี้ครับ ขอทริบบี้ นี่แหละ <laughs> จัดมาเลยฮะ2ดาว โอ้ Silver Coin ตอนนี้นะ เดี๋ยวนะฮะ เช็คก่อนนะครับว่าวัตถุยากที่ถูกทำลายไปแล้ว Genius Society Dangerous Gossip เราบวกวัตถุยาก5ชิ้นนะครับ คือมันคุ้มกว่า <coughs> สำหรับตอนนี้ แล้วก็ Typical ครับ สวยเลย <laughs> เสร็จปุ๊บ1ดาว1ดาวผมกดไปที่อลอตโต้ก็ได้ แล้วก็ HP ได้ เสร็จปุ๊บผสานวัตถุยาก2ดาว อันไหนใช้ไปแล้ว อันนี้ใช้แล้วใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม คือพวกที่ trigger ครั้งเดียวตอนที่เก็บนะครับ เดี๋ยวมันก็สุ่มใหม่มาได้ด้วย โอเค ฮะ Cavity นะครับ แล้วก็ได้ Foot of Whispered Wisdom กลับมาได้ Deep Sleep มา วัตถุยากถ่วงดุล จริง ๆ มันก็นะ กดไปเล่น ๆ นะครับ ประสานใส่โล่ โล่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ตัวละครควอนตัมอันนี้ดีกว่าเตเปียนเพน ลอง อาจจะ work ก็ได้ แล้วก็ห้องการแปลงนะครับ อู้วัตถุหายากเยอะมาก มาครับทีมท่านเฮอร์ต้าแบบรวดเร็ว กดที่นี่ต่อสู้แล้วไปเลยครับ หักเลือด1 fight 2 fight 3 fight แล้วกดออกเลยฮะ แล้วก็จะได้เงินมานิดหน่อย กับวัตถุหายากชิ้นหนึ่งแล้วก็สมการ1ดาว <laughs> Adaptive Gift Box ผมมี TGSG แล้วนี่ ผมมีตัวคูณเงินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเงินมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ เห็นไหม ได้มา 2,000 กว่าบาทเองครับ <laughs> มันก็โอเคแหละ ไม่เสียก็ดีแล้ว แต่ก็นะ มันไม่ได้เยอะเท่าที่แบบว่าคาดหวังเอาไว้ <laughs> รวนพาวส์ครับ แล้วก็ทิ้งนี่ Sky High Model ชิ้นสุดท้าย ประตูคู่เขาวงกตเหรอฮะ น่าสนใจมาก ตอนนี้วัตถุยากเราเยอะมากนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเสียเพิ่มก็ได้เงินเพิ่ม เพราะฉะนั้นกดให้สุดเลยอะ Price of Peace ปิติสุข โอเค Arena of the Strong โอ้แล้วก็ได้เงินจากทั้งเพราะเลยทองของอนักษาแล้วก็ Automaton of Truth นะครับโอ้โอ้สองชิ้นไม่เอานะครับ หักเงิน 50%แล้วก็คุมตัวละครไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาอันลอยครับ ทิ้งได้ Dignity and Passion อันนี้ชอบเท่ดี เอามาถือไว้เล่นๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ใส่ตัวละครโล่มา โอ้เงินขึ้นเป็น 5,000 แล้วครับ ลาวาทิ้งวัตถุหายากเก็บใหม่ ถ้าเจอ Adaptive Gift Box อะไม่เจอนะครับ <laughs> ก็หวังสูงจัดห้องรางวัลแล้วกันฮะ ทริปปี้กดกลางวัน 100%มาครับ Joyous มาได้ โอ้ สมการแล้วก็ Entropic Die ครับ trigger ไปแล้ว โอเค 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 ห้องรางวัลนี้คือใคร คุณคือใครศึกย่างการค้าผมมีวัตถุยาก3ดาว 5 ชิ้นแรก3ดาว โอ้ แจ่มมากฮะ ทิ้ง 5 ชิ้นแรก3ดาว ขอ Buy any may necessary ก็ดีแต่ Family Ties ไม่ เอา buy any ก่อน โอเค เดี๋ยวผมว่า Low of the Beauty เราน่าจะสุ่มได้ตามธรรมชาตินะ เพราะว่าสุ่มทีละ2ทีละ2วันเนี้ยวัตถุยากมันขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายมันจะเหลือแค่นั่นแหละ ที่เรายังไม่เจอ เจอ AED นะครับ ก็ไพนอน เอาไพนอนมาเล่นดีกว่าเนาะใช่อยากเล่นละฮะไพนอนสล็อตตรงนี้ผมคิดว่าตัวละคร sustain ไม่จำเป็นนะครับ ก็เลยเอาไซเฟอร์มาใส่แทน โอเค แล้วตอนนี้เราไม่โดน stun แล้ว เพราะฉะนั้นกดเทคนิคไซรีนนะครับ แล้วก็เทคนิคไพนอน ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะกด ultimate ของ MC ก่อน เสร็จปุ๊บโยน True Damage ให้ไพนอน แล้วก็ Ultimate Cyrene 2รอบ เสร็จปุ๊บ Ultimate ไพนอนเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยระหว่างที่ไพนอนอยู่ใน state ของ Ultimate คาสลานาใช่ไหมฮะเขาก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วด้วย buff จากไซรีนก็คือถ้าศัตรูไม่ตีไพนอนล้มไพนอนก็จะแปลงร่างตลอดไปเป็นคาสลานาแล้วทีเนี้ยสมมุติว่าศัตรูตีคาสลานาล้ม มันจะเป็นจังหวะที่ไซเฟอร์จะกลับมาพร้อมกับ stack แบบ 999 นะครับ เพราะว่าระหว่างที่ไพนอนอยู่ในคาสลานาก็เก็บ damage เข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าจังหวะนั้นก็คาดหวังไว้ว่าคงเป็น feel ประมาณศัตรูติดคลุ้มคลั่ง พอศัตรูติดคลุ้มคลั่งปุ๊บไซเฟอร์ออกมาฟาดค่อนข้างจะชอบ concept นี้มาก แล้วแถมศัตรูก็ติดเปราะบางตลอดเวลาเลยใช่ไหมล่ะแต่เอาเหอะไม่ได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าสุกสกาวตอนนี้น่าจะเป็น crit damage เป็นหลักนะครับ แล้วก็รวมไปถึง Attack ด้วย Attack เยอะมาก เพราะว่าถั่วยากเยอะ สุกสกาวก็เยอะครับ <laughs> สุกสกาวก็ stack ได้แบบ infinity ด้วยตอนเนี้ย ใน action ก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะตีมา1ตีมา2ฟื้นเลือด <laughs> เลือดเหลือ1ยิง beam มาครับ ประสุ่มล้มปุ๊บดีดนิ้ว แปะ ไซเฟอร์กลับมามีเหรียญอยู่หมื่นแล้วก็ฟาดศัตรูด้วยเหรียญที่มีได้นะครับแบบนั้นแหละฮะแล้วยิ่งสุกสกาวเยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมชอบชะมัด มีความทรงจำไหมครับ มี ว้าว King of Sponge ครับเพิ่ม max เลือด โอเค แล้วก็ไปตัดวัตถุยากต่อ ส่วนตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ร้านค้าครับ โอ้กุลาคุกกี้ แล้วก็เพิ่มกลางวันมาเป็น100%โอ้ สุ่มวัตถุยากด้านลบมา 2 ชิ้น สุ่มพร Medal of Golibot Era Tangible ลักก่อน Full Max ตามมา พร 75 อันนะครับ โอ้โห ลองนึกสภาพดูฮะ ว่าตอนนี้ผมได้ Jellyfish on the Staircase มา คือเงินมันแบบระเบิดฟอร์มมากนะครับ พรเยอะขนาดเนี้ย Defense แล้วก็ Golibot Era กับ Fortune รบผมว่าไม่เล่นดีกว่า อ่ะ ซื้อของแพงเอาสิ ใช่ใช่ใช่นี่ครับ แล้วก็เมื่อกี้กูรักคุกกี้คืนเงินไป 720เพราะใช้ไป 800 <laughs> รวยมาก โอเค ประมาณนี้แหละครับ สมการก็ไม่ได้อยากได้ พรก็ซื้อสัก 4,000 ไม่เอา ไม่จำเป็น ผมว่าเงินพอแล้วครับ หมายถึงพรพอแล้วขาดแค่เงิน Window of Fortune รหัสนี่เก็บเก็บทิ้งทิ้งไม่พักเลยฮะ โกความ Discord มา แล้วก็ได้เงินดอกเบี้ย โอ้หักพลังงาน ภารกิจขนส่งนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ชอบแล้วสำหรับ Beastmaster เพราะมันคุมห้องไม่ได้เลย เลยเอาแค่วัตถุยาก2ชิ้นก็พอ เสร็จปุ๊บก็ห้องอีเวนต์ต่อนะครับ มาหรือยัง Jellyfish on the Staircase พอโลหิตทองคนสุดท้ายหลังจากทริปปี้กับอนักษาใช่ไหมฮะ ใครก็ได้ แต่เราเล่นกลางวันแล้วนี่ ก็ตอนนี้จะเหลืออาเกรียไพนอนไพนอนก็ได้ครับ Final Damage ไม่เอา เอาไฮซีนดีกว่า <laughs> แล้วเลือดดัสครับ สมการทิ้งวัตถุยากเพิ่มก็ Final Damage เพิ่มได้เงินเพิ่มนะครับ ลองดูแล้วกันนะ เสียเงิน 4%เอาออกก่อนเลย ผู้สร้างเมืองมา วัตถุยาก2ดาว ยังไม่มาอีกเหรอ Silver Coin ก็ได้ครับ <laughs> บวกเงิน 80%เงินขึ้นไป 20,000 ผู้เชี่ยวชาญการซ่อมแซมวัตถุยากก็ซ่อมแซมวัตถุยากที่ถูกทำลายทั้งหมด ผมก็จะได้ตัว Genius Society Dangerous Gossip กลับมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ เอาสิฮะ โห โห ยังเดือด <laughs> แล้วเนี่ยครับ สุ่มวัตถุยาก สุดท้ายแล้วว่า Beauty มันมา เพราะว่าวัตถุยากที่ผมเก็บมามันครบแล้วครับ โอ้ แล้วก็ซ่อมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Family Tie เนี่ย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  <laughs> วัตถุยากที่สุ่มได้ครบทุกชิ้นจริงๆฮะ ที่เหลือก็แค่เอาเงินอีกส่วนหนึ่งไปทุ่มไปซื้อของนะครับ เพื่อแปลงเป็น crit damage ใช่แบบนั้นแหละ โอเคทำลายจุดอ่อน แล้วก็ไปคุมสมการดีๆนะครับ เอาแต่ว่าไปมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากลองอ่ะ คือก่อนหน้านี้ผมลอง test มา Cyrene แบบว่าเดือดมากนะครับ อยากลองเล่น Cyrene DPS ดู ซึ่งถ้าเล่น Cyrene ก็ต้องทีมนี้ไหมน่าจะทีมประมาณนี้นะครับอ่ะลองดูสิ
めくりましょう。永遠の1ページを。記憶は流れ星を待ってる。
เปิดด้วย ultimate ของ Cyrene นะครับ แล้วก็ buff ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนก่อน
あえて私を心に刻んで見守って。
ด้วยความที่ว่าเป็นวีรชน เอ๊ะวีรชน
瞬き禁止よ。
ไม่ใช่
で憎しみを断ちましょう。
วีรชนนั่นแหละครับ <laughs> เอาเถอะ แล้วก็น้องมีนา
夜が来た。おやすみ。
ultimate ไปทีหนึ่งว้าวแรงมาก
夜がおやすみ。
โอ้สลายหมด MC ฟาดไป สองรอบ ก็เคลียร์มอนสบายมากเลย <laughs> โบนัส damage เยอะแหละอย่างถ้าเราลองดู stat ตรงนี้นะครับ นี่ crit damage 1,500โบนัส damage 5,000จากเงินที่มี Low Ability แล้วก็ Capacity System Model นั่นแหละ แต่ damage แค่นี้เหรอ
怪物の毛書き換えましょう。
<laughs> ยังหลอนสงครามเงินตราอยู่
立ちましょう。
ประซุมแค่นี้ก็แรงอะนะจริง ได้เงินมา1,000นะครับ เป็นเงินที่ดูเล็กน้อยชะมัด อันนี้ละกัน เอ๊ะทำไมไม่เอาโล่ล่ะ อัตรา critical นะฮะ แล้วก็ห้องตะลุยมา ตะลุยอะไรเอ่ย โอ้ เมื่อกี้ได้ Legendary Falls มาด้วยครับ ที่เราทิ้งไปก่อนหน้านี้ โอ้ แล้วเจอห้องร้านค้าปิดท้ายครับ เจอ jellyfish ไหมล่ะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ไอ้สมการตัวนี้เราไม่เล่นฮะกลุ่มช่างตัดเสื้อก็ไม่เอา เสียงประสานอันนี้ถือได้แต่ว่าชนเผ่าร้อยอสูรคือโดนตี ได้อยู่มั้งพวกนี้ถือไว้ได้ แค่ไม่เอาพึมพำนะครับ แล้วก็ไม่เอา damage ต่อเนื่องที่ศัตรูโดนไปเลย นี่พึมพำเอาออก โอเคชำระ after taste สุกสกาว after taste ปล่อยท่าไม้ตาย damage สร้าง แล้วก็เดี๋ยวต้องแก้พรด้วยนะครับ แต่ว่าไว้ก่อน ไว้ค่อยแก้ห้องข้างหน้า โอ้ เจอลบล้างแฮะ <laughs> อันนี้ต้องเอาไปทิ้งนะครับ หน้าสังหาร critical เพราะว่าศัตรูจะโดนสุกสกาวของเราสะท้อนนะครับ สุกสกาวสังหารศัตรูไม่ได้ศัตรูจะเลื่อนเหลือ1เสร็จปุ๊บ โดนปิดฉากด้วยดอท damage ต่อเนื่องแค่1ก็จบแล้วครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องเลี่ยง โอเคครับ เฮอร์ต้า มาหรือยัง Jellyfish on the Staircase ครับ จบ แล้วผมค่อยซื้อพรกลับทีหลังดีไหม หรือว่าอันไหนได้เงินเยอะกว่า ถ้าซื้อพรตอนเนี้ยเราก็ได้เงินตุ้ม ผมว่าเงินน่าจะสำคัญกว่าพรไหมเอาจริง เพราะงั้นนะครับ มาไปซื้อพรกันก่อน ซื้อเพิ่ม โอ้และจังหวะนี้คือแบบว่าของแพงถูกไหมฮะ เพราะว่าผมกด 200% บาทมา 200% บาทคือ อ๋อ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าพร3ดาวเราครบทุกอันแล้วครับ มันก็เลยสุ่ม3ดาวไม่ได้ เจอแต่พร2ดาวเนี่ย <laughs> โอเค เอาเถอะ จากซื้อพรได้40อันไม่ครบอะเอาเป็นว่านะครับ มา 131 พร เป็นเงิน 30,000 แบบนี้คือน่าจะพอนะ 2,000 ล้านอ่ะ พอเหอะหัวพอ พังรอเดียนอันนี้ซื้อนะครับ อันนี้ซื้อได้ไม่ต้องใช้แล้วหมายถึงไม่มีผลแล้วนะครับ อันนี้ได้ อันนี้ได้ มอเตอร์ลิงไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ก็ริบัตเอล่ามาฮะ แล้วก็สมการก็จริงๆมันก็ราคาแพงดีนะ แต่ว่าผมลองนึกสภาพว่าผมต้องไปนั่งเช็คอีกว่าผมมีสมการอะไรบ้างก็เกลียดแล้วฮะเพราะงั้นมาครับ Final Damage จากการฟื้นฟูพลังชีวิต โอเค แล้วก็ของครบแล้วเนาะ เพราะงั้นที่เหลือคือซื้อพรทุกอันได้ 40 อันใช่ไหมฮะ แล้วค่อยไปเช็คในกระเป๋าอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง 2 3 มีเงินตั้ง 60,000นะครับโบนัส damage เยอะมาก ขาด crit damage คำถามคือเราใช้เงินไปเยอะพอหรือยังนะครับเปลวไฟลางร้ายคือสุกสกาว สุกสกาว หลงไหล เสียงประสานหลงไหล ภาษาศูนย์เอ้ยแต่ว่าถ้า damage มัน splash อันเนี้ยจริงๆก็แก้เป็นอย่างอื่นด้วยก็ดีนะครับ after taste กัน แต่ว่าเราไม่ได้ปลดล็อกมันก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ keyword มันไม่ได้อันตรายอยู่แล้วนี่ อ๋อโอเค ผมเช็คหมดแล้ว ผมว่านะ ตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าถ้าสมมุติเรามีสมการสักอันหนึ่งที่มันบวก crit damage ได้นะครับมันน่าจะดีมาก เสียงประสาน เสียงประสาน นี่ไง บวก crit damage ตามจำนวนชั้นของ critical boost ครับ <laughs> เพิ่มประสิทธิภาพทำลายจุดอ่อน Brain New แบบหลงไหล damage ต่อเนื่อง damage เพิ่มเติม after taste attack สุกสกาว สุกสกาวอันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่มาฮะพึมพำ damage โจมตีต่อเนื่อง อันนี้ไม่ได้เล่นเนาะ เอาครับกดไปเถอะ จริงๆแล้วมันคือ crit damage ที่เราจะได้นะครับ กดไป <laughs> เช็คนะครับ มีลบล้างไหม มีครับพึมพำเอาออก โอเค เผ่าแห่งเตา แล้วก็น่าจะไม่มี damage ต่อเนื่องอันอื่นแล้วนะฮะ คิดว่า เพราะงั้นจากนี้สิ่งที่อยากได้คือพรล่าสังหารที่ฟื้นแต้ม skill นะครับ สุดท้ายละ สุดท้ายของจริง นี่แหละคันธนูแห่งวันวาน แล้วก็กดเสริมพลังด้วยครับ โอเค แค่นี้แหละ นี่คือที่สุดที่เราจะทำได้แล้วมั้งครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์กว่านี้ก็ใช้เงินให้มัน balance ครับ เพราะว่าผมคิดว่าต้องใช้เงินเพิ่มอีกประมาณ 2-3 หมื่นมั้ง เพราะเรามีเงิน 60,000ใช่ไหมเมื่อกี้ นั่นแหละครับ ก็ถ้าจะให้ดีใช้จอยทำแบบนี้กด 1 ครั้ง แล้วก็เลือกอะไรก็ได้ไป แล้วก็กด แล้วก็เลือกเลือกไปนะครับ กดแล้วก็เลือกเลือกไปฮะ นั่นแหละ แล้วจะปลดสมการก็อะไรแล้วแต่เลยครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า <laughs> จากการคำนวณของผมผมว่ามันน่าจะพอแล้วนะ ใช่ไหมอ่ะลองดูแล้วกันนะฮะ
めくりましょう。
งั้นเทคนิค Cyrene เลยครับแล้วก็
永遠の1 ページを。
เปิดไฟเลย โอ้ย หลับเลยเหรอ ตีมาหนึ่งครั้ง ตีมาสองครั้ง โอเค
命はされる。
เดี๋ยวนะแบบนั้น MC ก็ไม่ได้ยิงนะสิ
星々の反響。
MC ไม่ได้
記憶は流れ星を待ってる望み通りに。
buff true damage นี่ฮะ ถ้ากด buff ให้โรบินนะ <laughs> ทำไมโรบินขยับได้อยู่ อ๋อ คนอื่นก็ขยับเหมือนกัน แค่ว่าดูเป็นเหมือนภาพนิ่งใช่ไหม แต่โรบินขยับเยอะเป็นพิเศษ
共に愛の愛で憎しみを断
1,900ไม่ถึงเดี๋ยวนะ ถ้าจะทำให้ถึงต้องบิดอีกนิดนึงนะครับ งั้นผมว่าไซเฟอร์ทำศัตรูติดเปราะบางใช่ไหมฮะ แล้วเราต้องการแค่จังหวะเดียว สะท้อนสุดสกาวไปเรื่อยๆ กด skill ต่อสู้มา แล้วก็ตีปกติไปก่อน โอเค มาพร้อมพร้อมพร้อม summon มาฮะ โอเคได้ละ น่าจะได้แล้วแหละ รอบนี้ศัตรูติดเปราะบางนะครับ แล้วก็ ultimate อีกครั้งหนึ่ง
の結末を書き換えましょう。
ปึ้ง ทำไม1,700เองวะ เดี๋ยวก่อนไซเฟอร์เตะอีกทีหนึ่งล้มเลยนะ คือตัวคูณเท่าไหร่ล่ะครับแป๊บนึงนะ60%ของพลังชีวิตสูงสุด พวกตัวละครสายสเกลเลือดไม่ดีนี่นะทุกคนผมลืมไป ผมไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะครับ แต่หมายถึงว่าเพราะว่าเรา attack เยอะมาก เราใช้ไม่คุ้มอ่ะ ผมรู้แล้ว ถ้าผมกดสเกล attack มาจริงๆ คือชนะไปนานแล้วนะ ใช่ ลืมตลอดเลยอะว่าจริงๆ แล้วสเกลเลือดมันเล่นยากกว่าสเกล attack ครับ เพราะของบวก attack มันบวกเยอะมาก ใครสเกล attack ครับ สุดท้ายก็เจ้าทรนงอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม ได้มาเลย ที่นั่งพรีเมียม ต้องตีปกติก่อนนะ ตีมาหนึ่งที่ สองที่ ดึงเลือดไปฮะแล้ว crit damage มา เสร็จปุ๊บใส่สหายให้ตัวเอง attack ใส่โล่5,000โอเค ประมาณนี้มั้งครับ น่าจะถึงง่ายๆเลยปะเพราะว่า attack skill attack อะ ultimate ทำ damage 300%และ attack 10,000
をもって発光をかける。
เนี่ยจริงๆมันถึง 2,000 ล้านนานแล้วครับ <laughs> แต่ว่ามัวแต่ไป scale attack อะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้แหละครับสำหรับHonkaiStar Rail ของเราในวันนี้ <laughs> โถเอ้ย ลืมไปเลยอ่ะ ไม่แต่จริงๆ เมื่อกี้อาจจะถึงก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าผมจ่ายเงินไปเยอะกว่านี้ ตอนนี้ผมมีโบนัส damage 15,000 crit damage 5,000ใช่ไหมถ้าผมพยายาม balance มันให้ประมาณหมื่นหมื่นก็อาจจะถึงนะจริงๆ ได้ผมว่าได้ใช่ครับประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือการคำนวณแบบรอบสัปดาห์นี้มันดีมากนะ เพราะว่าเราสามารถใช้ Window of Fortune อะในการเลือกวัตถุยากคัดสรรของในกระเป๋าเราได้ครับ สุดท้ายคือเราสามารถประกอบรูเบิร์ตเอ็มพายก็ได้ จะเก็บวัตถุยากเก่งๆ สายการเงิน เก็บวัตถุยากสายปั๊มวัตถุยากชิ้นอื่นๆมาเลือกได้เลยครับ สุดท้ายคือวัตถุยากเต็มกระเป๋า เพราะว่าคัดแต่วัตถุยากที่มันเก่งๆมา มีทั้งเงินทั้งพรทั้งวัตถุยาก stat ก็เดือดโบนัส damage crit damage เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้ใช้ final damage ปะผมลืมอีกแล้วว่าเพราะเลยทองของนักษาอยู่แค่2 turn นะครับ ก็โบเนียโยน turn อยู่นั่นแหละ <laughs> สับสนมากฮะ เย้วู้ฮู้เอาล่ะทุกคนฮะ ผมนั่งดู live stream เมื่อวานและทีเนี้ยเห็นเขาโชว์แค่ห้องผจญภัยใหม่ ผมก็แบบกุมขมับแล้ว <laughs> จนกระทั่งนะครับเมื่อกี้ลองมากดดูในจักรวาลต่างมิติเวอร์ชันใหม่อัปเดตนะครับก็มีทางส่วนของสมการใหม่ 16 สมการนะครับวัตถุหายากถ่วงดุลวัตถุหายากใหม่ห้องอีเวนต์แล้วก็ห้องผจญภัยใหม่โอเคซึ่งเมื่อกี้ผมลองไล่ดูความสามารถของสมการใหม่แล้วนะครับน่าเล่นมาก <laughs> นี่คือไซเรนชายหาดนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของประจำตัวของน้องมีนาเลยแหละเพราะว่าตอนที่น้องมีนามาหมายถึงเอเวอร์ไนท์มานะครับผมก็แบบบ่นแล้วแหละว่าจริงๆแล้ว patch นั้นมันควรเป็น patch ที่จักรวาลต่างมิติอัปเดตเพราะว่าตัวละครใหม่ๆมีความสามารถใหม่ๆเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าสมการเก่าๆมันไม่สามารถเอามาประยุกต์ใช้งานกับตัวละครใหม่ได้นะครับผมเลยบ่นว่าเอเวอร์ไนท์เป็นตัวละครที่สมการไม่เอื้ออำนวยเพราะว่าตัวของอีวีเนี่ยเข้าในสนามแล้วก็ออกเร็วเกินไปแล้วกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้งานพวกสมการหลายๆตัวที่สามารถ buff ได้อย่างเช่น After Taste จาก Overclock เนี่ยคือลองพยายามใช้งานดูแลทั้งสุกสกาวอะไรก็แล้วแต่มันแปลกนะครับจนกระทั่งตรงนี้มาแล้วไซเรนชายหาดนะครับตัวละครของเราและผู้ความทรงจำได้รับหลงไหลปุ๊บจะชาร์จพลังงานเข้าไปนะครับเมื่อถึง 50 ชั้นปุ๊บก็จะได้เพลงอะไรเวลาปล่อยการโจมตีจะสร้าง damage After Taste 150% ของ HP ใส่ศัตรูนะครับซึ่งมันคือทรงเดียวกับตัวของ After Taste อันเก่านักเขียนความขัดแย้งแต่ถูกปรับมาให้มันเข้ากับตัวละครน้องมีนานะครับซึ่งผมค่อนข้างชอบคอนเซปต์นี้มากๆ <laughs> แล้วก็ลองไล่ดูเมื่อกี้มีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับมัจฉาไล่เกลียวขึ้นทุกครั้งที่ศัตรูเข้า turn เกณฑ์การลบจะเพิ่มขึ้น 20% นั่นหมายความว่าศัตรูจะเพิ่มขีดจำกัดพึมพำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซ้อนทับได้ damage ต่อเนื่องทุกอันจะเพิ่มขีดจำกัดพึมพำขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งมันเลยแบบว่าเฮ้ยอันนี้มัน stack พึมพำได้แบบ infinity เลยใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าตราบใดที่ศัตรูยังไม่คลุ้มคลั่งก็คือศัตรูจะโดนพึมพำแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าไป combo กับการเร่ง action ศัตรูแล้วก็การชาร์จพึมพำเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะอันเนี้ยมันดูน่าจะสนุกสุดๆนะครับแล้วลองไล่ดูอีกสายสมการก็น่าเล่นหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นก็เย่เดี๋ยวเวอร์ชัน 3.8 มีอะไรให้เล่นละฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้ปิดท้ายด้วยนี้แหละสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
命はいずれ風に吹き落とされる。
不朽不滅をもって発光をかける。